สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำลาบปลาดุกนะครับ อันนี้จะเป็นลาบปลาดุกที่แบบมีน้ำขลุกขลิกหน่อยนะครับ จะไม่ใช่ลาบปลาดุกที่แบบแห้งๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ไปกันครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำการคั่วเครื่องนะครับ ก็จะมีนะครับหอมกระเทียมตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่า นะครับ ก็จะมีวัตถุดิบประมาณเท่านี้นะครับ ครับพอคั่วเครื่องได้ที่แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมาทำการ สับเนื้อปลาดุกนะครับ อันนี้ปลาดุกเราก็ซื้อมานะครับ ทุกคน สับให้ละเอียดเลยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการตำเครื่องที่เราคั่วนะครับ ตำให้ละเอียดประมาณหนึ่งนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ครับต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ เราต้มน้ำปลาร้าด้วยนะครับ ครับพอดีข้าวคั่วหมดนะครับ ทุกคน ทำการคั่วข้าวคั่วก่อนนะครับ ก็ดีอย่างนึงครับคั่วข้าวคั่วใหม่ๆจะได้หอมๆนะครับ
Okay.
ครับพอหลังจากนั้นนะครับ พอเราสับเนื้อปลาดุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เอาเนื้อปลาดุกไอตำเข้ากับเครื่องที่เราตำไว้นะครับ ตำให้เข้ากันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราตำเนื้อปลาดุกกับเครื่องเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำการปรุงรสกันนะครับ ครับปรุงรสของเราก็จะมีนะครับผงนัวนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยพริกป่นนะครับพริกป่นก็แล้วแต่ชอบนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าเราก็ใส่ พอประมาณนะครับ ถ้าชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เพิ่มไปอีกนะครับ ชอบน้ำขลุกขลิกก็ไม่ต้องใส่มากนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการใส่ข้าวคั่วนะครับ อันนี้ข้าวคั่วเราคั่วใหม่ๆเลยนะครับ ก็จะหอมครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการใส่ น้ำมะนาวนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นเคยครับ ครับตามด้วยนะครับต้นหอมนะครับ ครับปรุงรสตามใจชอบนะครับ ชอบแบบไหนปรุงแบบนั้นเลยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน นี่ กินแกล้มกับผักสดนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับลาบปลาดุกอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ครับคลิปหน้านะครับจะมีเมนูอะไรนะครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ